คืนนี้พี่คอยเจ้า คืนนั้นมีเธอซบอิงอกฉัน ออซออ้อนคำรำพัน เสกสรรเอ่ยคำปลอบใจ จวบจนฟ้าสางสว่างไป แววเสียงสำเนียงนกไพร กล่อมให้นวลน้องนิทรา มีรักเคียงใจหรือไทยสุขสันต์ชวนชี้ให้ชมดวงจันทร์ คืนนั้นสุขล้ำอุรา แจ่มจันทร์นั้นงามอารามตา ข้าชมพิรมนองข้า ขวัญสุดาหนุนตักแทนมอน คืนนี้คืนนั้นผิดกันไป ข้าเปล่าเปลี่ยวใจ ใครพาน้องข้า จากจร โกรธแค้นเคืองใครใจตัดรอนเคยรักเคยวอนรำพัน หรือใจเจ้านั้นเป็นอื่น คืนนี้มองจันทร์ไม่งามผ่องใส คนรักกันเพียงดวงใจ เคยหมายมั่นไว้ยังยืน ข้าคอยควันตาทุกค่ำคืนข้านอนฝันยังสะอื้นทุกวันคืนครวญคร่ำคอยหา คืนนี้คืนนั้นผิดกันไป ข้าเปล่าเปลี่ยวใจ ใครพาน้องข้า จากจร โกรธแค้นเคืองใครจึงตัดรอนเคยรักเคยวอนรำพัน หรือใจเจ้านั้นเป็นอื่น คืนนี้มองจันทร์ไม่งามผ่องใส คนรักกันเพียงดวงใจ เคยหมายมั่นไว้ยังยืน ข้าคอยควันตาทุกค่ำคืนข้านอนฝันยังสะอื้นทุกวันคืนครวญคร่ำคอยหา คืนนี้พี่คอยเจ้านะครับผมก็คอยเจ้าอยู่เนี่ยผมก็คอยท่านผู้ชมอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเปิดรายการใหม่ๆนะครับยังเป็นช่วงหา เอฟ ซี อยู่นะครับ ครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการกาลครั้งหนึ่งหลังเที่ยงคืนนะครับขณะนี้เป็นเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีครับมีเวลาอีกประมาณสามสิบนาทีนะครับเราก็จะปิดรายการกันแล้วนะครับ วันนี้ถ้าทางว่าลุ้นไม่ขึ้นนะครับทุกทีเวลาใกล้ๆปิดรายการเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมง จะมีคนเข้ามาเข้ามาเข้ามาเต็มแล้วทำให้ผมมีความรู้สึกเอ้าจะปิดรายการเราก็เสียดายมีคนดูอยู่เยอะ แต่วันนี้ก็ไม่เป็นไรครับปิดตรงเวลาเลยตายตีสามนะครับ